สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 วันนี้เราเพิ่มคุณภาพของคลิปด้วยการถ่ายภาพมุมสูงเนาะ การถ่ายภาพมุมสูงของเราเนี่ยมีปัญหาอยู่ 2 อย่างก็คือ 1 skin เราไม่โหลด มันเป็นสตีฟอะเหมือนเน็ตมันช้า 2 ก็คือแบบเวลาเราเดินอะไรอย่างเงี้ยมันชอบ warp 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 อะก็คือแบบเหมือนประมาณว่าแบบเน็ตมันช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้แบบเพื่อนเดิน warp อะไรอย่างเงี้ยมั้ง เพราะอันนี้เราใช้ตัวละครอีกตัวหนึ่งเป็นโหมด spectator เป็นคนอัด เราได้เปิดการใช้คำสั่งของโลกนี้แล้วนะ เพื่อที่จะได้ถ่ายภาพมุมสูงว่าแล้วแบบ ของเนี่ยเราเอามาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบเช่นแบบเราเอากระจกมาจากไหนเยอะแยะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบถ่ายภาพมุมสูงให้ดูเลย แต่การเปิดคำสั่งอย่างเงี้ยถามว่ามีข้อเสียไหมก็มี แบบมันเหมือนเป็นการที่เราใช้กุญแจเปิดประตูไปสู่การโกงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้น เพราะเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการเปิดคำสั่งเพื่อใช้การอ่านภาพมุมสูง เพื่อเพิ่มคุณภาพให้คลิปวิดีโอของเราเนาะ ขออนุญาตอัปเดตนิดนึง ตอนนี้เรามีวิลเลจเจอร์ที่ขายสมุด mending แล้วนี่ เป็นแบบนี้เลย ขาย 14 emerald ด้วยถูกมาก จัดการแลกกระดาษเลย ขอโทษที่เราห่างหายไปนานเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยเราท้องเสียก็เลยแบบต้องไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังเป็นอยู่ ท้องเสียเนี่ยมันส่งผลกระทบหลายอย่างนะถ้าเกิดเป็นหนักอะ เพราะตอนเราท้องเสียเนี่ยเราเป็นไข้แล้วก็ปวดหลังด้วยปวดตรงแบบตรงเอวอะส่วนกระดูกตรงเอวอะ แต่ตอนนี้เราดีขึ้นแล้วก็เลยกลับมาเลย comeback แล้ว comeback ขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะว่าช่วงเปิดเทอมเนี่ยหรือช่วงเดือนพฤศจิกาถึงต้นเดือนกุมภาเนี่ย เราเนี่ยอาจจะลงคลิปได้น้อยลงนะ เพราะว่าแบบ มันก็ต้องแบบเอาเรื่องเรียนไว้ก่อนนะเพราะว่าเรื่องเรียนก็สำคัญที่สุดอยู่แล้ว จัดการแลกสมุด mending มาเลย ประมาณว่าแบบเราอาจจะลงคลิปแค่แบบวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยหรืออาจจะแบบไม่ลงเลยอะไรเงี้ยก็แบบขอให้ทุกคนเข้าใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าแบบ เราก็แบบแยกร่างไม่ได้อะถูกไหมมนุษย์เราแยกร่างไม่ได้หรอก ไม่ใช่หนังแฟนตาซีก็แบบต้องเข้าใจในส่วนนี้กันว่าทุกคนเขาก็แบบมีธุระอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยจะพยายามลงคลิปทุกเดือนแล้วกัน กลับเข้าสู่เกม Minecraft กันดีกว่า ได้เหล็กมา2ก้อน2ก้อนอะไรล่ะ22 ก้อน โอ้ย วันนี้เราจะมาสร้างโกดังเก็บของกัน แต่ก่อนอื่นขอ enchant ขวานก่อน ถ้าขวานเนี่ยเราจะเล่นเป็น sharpness ส่วนดาบเนี่ยเราจะเล่นเป็น smite ถ้าเกิดเป็นสไตล์การเอาชีวิตรอดของเรา เป็นความชอบส่วนตัว แวะมาเอาสมุด enchant ที่ฟาร์มตกปลา ฟาร์มตกปลาตรงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้งานแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามีแบบเริ่มมีสมุด enchant แล้วไงก็เลยแบบพักมั่งก็ได้ เดี๋ยวตอนขาดแคลนเราค่อยไปตกปลาใหม่ แต่อาจจะตกปลาที่ฟาร์มเหล็กเพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างโกดังเก็บของเสร็จเนี่ยเราจะสร้างฟาร์มเหล็กต่อเลย เพราะว่าตอนนี้แบบเหล็กแบบไม่พอกินพอใช้เลย ถึงเราจะเจอแบบทานสายแร่ใน EP ที่ผ่านมาก็จริง แต่คือแบบ เหล็กแค่นั้นมันก็ไม่พอกินอยู่ดีอะทำ hopper หนึ่งอันก็ต้องใช้เหล็ก5ก้อนแล้วอะ และฟาร์มหนึ่งใช้ hopper ต้องหลายตัวอะไรเงี้ย ตอนนี้กำลังคัดเลือกสมุด enchant อยู่ว่าอันไหนผ่านบ้าง แต่ที่ไม่ผ่านเลยแล้วแบบเห็นบ่อยมากในกล่องนี้ก็คือ Frost Walker Frost Walker เนี่ยเป็น enchant ที่จะทำให้เราสามารถเดินบนน้ำได้โดยการเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็ง ซึ่งในเวอร์ชันนี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่เกิดในเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มี elytra ไง และการที่จะแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบลำบากหน่อย แต่พอมี elytra อย่างเงี้ยเดินไม่เป็นละบินอย่างเดียว <laughs> ให้อาหารไก่ก่อน รู้สึกว่าตอนนี้ไก่บ่นแล้วว่าทำไมไม่ให้อาหารฉันบ้าง คิดว่าจะทำโกดังเก็บของแบบใช้เทอราคอตต้า combo คู่กับกระจกอะไรเงี้ย น่าจะเป็นอะไรที่สวยดีนะ แต่ก่อนอื่นต้องเอาอุปกรณ์ก่อน เผื่อตีไม้อีก โอเค ตอนนี้เราจะมาตีบุกอุปกรณ์กันก่อน เพราะว่าเรายังคิดไม่ได้ว่าจะใช้เทอราคอตต้าสีอะไร เริ่มจากขวานเราจะใส่ sharpness ลงไป เพื่อให้มันแบบตีแรงๆ เดี๋ยวลองมาดูดาบว่าเราได้อะไร โอ้โห knockback knockback เป็นอะไรที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า แบบมันตีแล้วมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือแบบอย่างเช่นตี skeleton อย่างเงี้ยแล้วแบบ กระเด็นไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำให้เราจัดการ skeleton ยากกว่าเดิมอะก็เลยแบบเป็นอะไรที่เกลียดสุดๆ เดี๋ยวเรารวมขวานสองอันนี้เข้าด้วยกันเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้เราจะมาสร้างโกดังไม่ใช่หรอ แล้วทำไมอยู่ดีมานั่งทำอุปกรณ์อะไรล่ะ โห นอกเรื่องนิดหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะไปตักลาวาเอามาเผากระจกเพิ่มดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เตาเผาของเราเชื้อเพลิงหมดแล้ว ลาวาเป็นอะไรที่มีเยอะมากในเหมือง ก็เลยต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้แบบไม่ได้ประโยชน์ ไม่ต้องไป Nether หรอกมาในเหมืองเนี่ย มีลาวาเต็มเลย แล้วฟาร์มปั๊มลาวาคงไม่ต้องทำหรอก เพราะว่า เราขุดเหมืองทีเราก็เจอลาวาเกือบทุกวันนะทุกวันในชีวิตจริงนะ ไม่ใช่ทุกวันในเกม ทำไมเราไม่ขุดเหมืองใน Y ที่ 59 เพราะว่า Y นั้นน่ะเพชรมันจะ generate เยอะที่สุดเลย คำตอบก็คือ Y ที่ 59 เนี่ยมันเต็มไปด้วยลาวา และคือแบบหาเพชรไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่หรอก ก็เลยขุดใน Y ที่-54 ดีกว่า เพราะว่าเราขุดแบบนี้เราก็ร่ำรวยเพชรร่ำรวย redstone มาหลายครั้งแล้วนะ Y นี้ไม่ได้กระจอกนะ เนื่องจากว่าตอนนี้เรารอกระจกเผาอยู่เราก็จะ จัดการไถพื้นที่ก่อนแล้วก็เตรียมวางโครงโกดังของเราเลย โครงโกดังเก็บของก็แบบไม่ต้องคิดอะไรแบบเยอะให้มากมายตามรูปของภูเขาเลยขี้เกียจแล้วขี้เกียจคิดอะไรเยอะอุ๊ยเกินนะเนี่ย ตอนนี้เราเล่นมาถึงวันที่ 366 แล้ว ก็ยังไม่ได้อะไรเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเดิม โอ้โห อาจจะได้แบบโกดังเก็บของแล้วนิดหนึ่งนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่เรารู้สึกว่าช่องเราเนี่ยจะมีคำพูดติดปากเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว คำแรกเลยก็คือคำว่าเนาะ โอ้โห คำนี้นี่แบบไม่ต้องพูดถึงเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ อาจจะมีแบบบางประโยคที่มันจำเป็นต้องพูดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูด ส่วนคำที่สองคือคำว่าอะไรอย่างนี้ โอ้โห คำนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันนะ คำว่าอะไรอย่างนี้ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเราก็พูดบ่อยไปเหมือนกัน แต่บางประโยคมันก็จำเป็นต้องพูดจริงๆแหละ โอ้โห creeper มาเลย จึ๊บ ถอย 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 ถามว่าทำไมไม่ฟันแบบรัวๆที่เคยสอน เพราะว่าเราเคยฟันแบบนั้นแล้วโดนระเบิด โดนแบบประมาณเหลือ 2หัวใจครึ่งอ่ะ ชุดเกราะดีไง ชุดเกราะดี เดี๋ยวไม่ตาย เสร็จแล้วโครงสร้างของเรา ที่นี่จะเป็นที่เก็บของอย่างจริงจังของเราเลย เราจะแบบเริ่มเก็บของอย่างจริงจังแล้วแบบคัดแยกให้เป็นระเบียบเลย เพื่อที่จะแบบทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยมาอีกแล้ว อะไรเงี้ยตลอด อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย เมื่อกี้เราไป AFK กระจกได้มาขนาดนี้ก็โอเคละ หม่ำข้าวก่อน เราจะไปสร้างกันเลย เราใจร้อน เราจะไม่รอแล้ว ได้อีกปะ ได้อีกนิดนึง โอเค เอามาอีกนิดนึงก็ได้ แต่อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ อย่าคิดไม่ได้ยินนะ ได้ยินนะ มันโป๊ะนะ มันโป๊ะ มันโป๊ะ โอ้ วัดระยะก่อน ถามว่าเผื่อไว้ทำอะไร ทำประตูทางเข้า กระจกคงไม่พอหรอกสำหรับโกดังที่แบบมีขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย แบบใหญ่เกิน ต้นไม้ต้นนี้ก็แบบเกิดมาขวางหูขวางตาจริงๆ เอาทิ้งเลย ผลสรุปก็คือไม่พอ เดี๋ยวเรา AFK กระจกเพิ่มดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากขึ้น เดี๋ยวเราตัดไปภาพมุมสูงเลย เสร็จแล้วกับโครงสร้างเหลือแค่วางกล่อง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบใช้ไม้มหาศาลแน่นอน เตรียมตัวตกนรกสู่การตัดไม้ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมไม่วางหลังคา คำตอบก็คือ ขี้เกียจ การตกปลามีโอกาสตกได้กระดูก งั้นก็มาหน่อยละกัน เอากระดูกเฉยๆในนี้มี1กระดูก ในนี้ไม่มี ที่ตกปลามีแน่นอน อันนี้ไม่มีหรอกสมุด enchant อันนี้อุ้ยไม่ใช่กล่องนี้สิ มันต้องกล่องข้างล่าง มันมีแน่นอน นี่ไงมีต้อง5อัน มีเยอะแน่นอนบอกเลย แล้วก็อันนี้ มี1อัน โอ้โอเค นี่ก็มี5อัน อือหือ ในนี้ล่ะ3อัน โอเค อันนี้ก็7อันอีก โอเค เท่านี้ก็เยอะแล้วแหละ ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไปแบบเร่งการโตของต้นไม้ ไม้สปูรนี่แหละเป็นไม้ที่ตัดดีที่สุดแล้ว เพราะว่าได้ไม้เยอะแล้วก็แบบตัดง่ายด้วย คือแบบอะไรที่แบบโคตรชอบเลย จัดการปลูกปึ๊บแบบนี้ โอ้โห ตรงนั้นน้องเขียวกี่ตัวน่ะ เอาตัวแรกก่อน จึ๊บ มาสิ แล้วก็ มาใกล้ ตี ปึ๊บ โอเค เข้าไปเลย วิธีตัดไม้สปูรอ่ะ เผื่อใครตัดไม่เป็นนะเดี๋ยวจะบอก วิธีตัดไม้สปูรเนี่ยให้เราแบบตัดแบบเป็นขั้นบันไดแบบนี้ อ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เราตัดง่ายขึ้นแบบมากๆเลย วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ปีกบินขึ้นมาตัดข้างบนเลย วิธีนี้ดีกว่าการต่อขั้นบันไดมาก แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือคนที่ไม่มีปีกทำไม่ได้ ดังนั้นวิธีที่แบบตัดเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยเหมาะกับการทำในช่วงแรก ส่วนวิธีที่ใช้ปีกบินขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหมาะกับทำในช่วง end game เราตัดมาประมาณ8ต้น โอ้โห 8ต้นน่าจะไม่พอกินพอใช้ อันนี้พูดตรงๆเลย แบบพูดตรงๆเลย เราต้องการหนังสัตว์ไปทำ item frame เราฟาร์มไว้อยู่หนังสัตว์ การ craft ของใน Minecraft Bedrock เนี่ยเป็นอะไรที่แบบลำบากมากเลยนะ มัน craft ได้ทีละชิ้นน่ะ ถ้ามันเหมือนมันมีวิธีที่แบบ craft ได้แบบทีเดียวนะ แต่เราไม่รู้แบบมันต้องทำยังไง เราจะทำเป็นโซนโซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนอุปกรณ์ที่แบบค่อนข้างสำคัญ 5 อย่าง เราวางแผนไว้ว่าเราจะทำเป็นหมวดหมู่ หมวดหมู่แรกเนี่ยจะเป็นหมวดหมู่แร่ แล้วก็จะมีหมวดหมู่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ก็คือพวกขวาน พวก pickaxe อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกชุดเกราะ แล้วก็จะมีแบบอุปกรณ์ craft เช่นแบบพวก redstone repeater redstone torch อะไรอย่างเงี้ย เราจะเก็บไว้ในกล่องโต๊ะที่มันเป็นโลโก้โต๊ะ craft ส่วนอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นไม้มั้ง5ชิ้นแรก ยังไม่อยากทำ5ชั้นน่ะ มันจะแบบ เหนื่อยเกินไป ทำ4ชั้นก็พอ เพราะว่าไม่ค่อยมีไม้ด้วยแหละ คิดกันดีกว่าว่าจะวาง item frame แบบไหนดี วางแบบนี้ดีไหม ปึ๊บ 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 แบบนี้ แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่อาจจะมองยากนิดนึง ถ้าเกิดตาถั่ว ดังนั้นก็วางข้างบนดีกว่า โอเค วางเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะ วางโซนอื่นกันต่อเลย โซนอื่นก็จะแบบไม่มีอะไรมากแล้ว ก็จะเป็นพวกแบบประเภทของที่ drop จาก monster ประเภทน้ำแข็ง ประเภทกระจก ประเภททราย ประเภทดิน ประเภทหินบล็อกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบเกลื่อนกลาด เดี๋ยวเราจะทำไปประมาณ 12 โซนอะ 12 โซน คูณ 2 เท่ากับ 24 โซน โอเค เพราะอะไรทำไมต้องคูณ 2 เพราะว่า 1 โซนเนี่ยจะมี 2 ด้าน ก็เท่ากับว่า 1 โซนมี 2 โซน ประมาณนี้ กูก็อธิบายไม่ถูกหรอก <laughs> เอาง่ายๆคือแบบว่า 1 โซนจะมี 2 ด้านก็พอ เป็นโกดังเก็บของก็ต้องแบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือเตียงนอน เป็นการข้ามวัน เผื่อเราแบบหลงมาตรงนี้ก็มานอนตรงนี้เลย ง่ายๆ ข้ามวัน มาตกนรกกันต่อกับการตัดไม้ เพราะว่าตอนนี้ไม้ใกล้จะหมดแล้ว เตรียมตัว โอ้โห monster เต็มเลย แถวนี้เราต้องปักท็อตไว้เนี่ย ไม่งั้น monster มันจะเดินเข้าไปในโกดังได้ เราก็ไม่อยากที่จะแบบมี creeper เดินเข้าไประเบิดบึ้มตอนเราเปิดกล่องอยู่หรอก เราอยากทำเป็นประตูแบบนี้ไง เพราะว่าเราก็แบบ อย่างน้อยแบบขอได้ทำบ้างแล้วกัน คือแบบไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ นั่นไง ไก่เดินเข้ามา โอ้โห ค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นปุ่มชั่วคราว แล้วในอนาคตเราค่อยมาทำเป็นแผ่นเหยียบใหม่ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ปักท็อต เดี๋ยวเรารอปักท็อตก่อนแล้วเราจะทำเป็นแผ่นเหยียบ โอ้โห เขาเห็นเราไหมเนี่ย น่าจะ โอ้โห เขาเดินมาตรงประตูแล้วอะ ทำไงดี โอ้โห มันฝึกความอดทนเหมือนกันนะเนี่ย ต้องแบบตัดไม้ด้วย แล้วแบบตัดหลายรอบแล้วก็วนๆอยู่ซ้ำๆเดิมๆอะ แบบฝึกความอดทนอะ ก็ต้องทนก่อน เพื่อความสบายในอนาคต โอเค ตอนนี้เราก็ตัดแบบ ได้เยอะนะ สังเกตจากต้นอ่อนที่แบบร่วงเต็มพื้นเลย ก็ต้องปลูกคืนด้วย โอ้โห ยังมีให้ตัดอีกเหรอ ตอนแรกอาจจะทำแบบเป็น 12 โซน แต่ตอนนี้เหลือ 10 โซนก็พอ เพราะขี้เกียจ อีกอย่างก็คือเราคงแบบไม่ได้เก็บของเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะแบบเราก็จะแบบ เวลาเปลี่ยนเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะย้ายไปอยู่ biome อื่น เพราะว่า เราชอบแบบย้าย biome สมมุติว่าแบบเวอร์ชัน 1.19 มีอัปเดต biome ป่าโกงกางเราย้ายไปอยู่ biome swamp ที่ติดกับป่าโกงกางเลยอะไรประมาณเนี้ย คือแบบชอบย้าย biome ถึงแม้จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอัปเดต 1 จุดเท่าไหร่ดี เดี๋ยวคิดก่อน คิดไม่ออก อย่างเช่นอัปเดต 1.16 Nether อัปเดตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คงไม่ย้ายไปอยู่ใน Nether หรอก เราอาจจะแบบย้ายไปอยู่แบบ biome ใหม่ เช่นย้ายไปอยู่ biome หิมะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบยังไงก็ต้องย้ายอยู่แล้ว เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แบบเห็นแต่บ้านที่เดิมๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเบื่อไง ก็เลยจะแบบไปสร้างบ้านที่ใหม่เลย แต่ว่าเอาของแพ็คกระเป๋าไปด้วย เพราะว่าเราก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่หรอก เพราะว่าโลกเดิมเนี่ยสามารถเล่นได้เป็น100 EP เลย แต่เราจะเล่นถึงหรือเปล่านะ <laughs> วางกล่องเพิ่มกันเลย จัดให้มันเป็นโซนๆ 1.21 สิ่งที่ต้องเล่นเลยก็คือบล็อก crafter โอ้โห อาจจะใช้งานยากนะ แต่ถ้าเกิดใครใช้งานเป็นเนี่ย คือแบบ มันจะเป็นบล็อกที่มีประโยชน์มากๆเลย ทำคอกม้าก่อน โอ้โห เดี๋ยวม้าจะเดินหลง คนขี้เกียจของจริง ขี้เกียจมานั่งแตกอะตอมเองสินะ ก็ทำแบบนี้เลยดูนะ โอ้โห เร็วกว่า craft เองเยอะ craft เองทำไมไม่ปวดมือระบบใน Minecraft สอนให้เราขี้เกียจ วางไอ้หน้าบูด โอ้โห ได้กล่องออกมาทันที เนี่ยแหละ มันต้อง craft เองให้ปวดมืออย่างที่บอก โกดังของเราน่าจะแบบมีโซนอัดบล็อก โซน craft อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเราน่าจะลองทำดู อาจจะแค่โซนอัดบล็อกก็พอ เพราะว่าโซน craft เราคงไม่ทำหรอก เพราะว่าระบบมันซับซ้อนมาก จับม้าตัวใหม่ก่อน โอ้โห เคติดแล้ว ม้าตัวนี้วิ่งเร็ววะเนี่ย โอ้โห โคตรจ้าบเลยอะ จ้าบเนี่ยเป็นคำศัพท์ยุค 90 แปลว่าเท่ เด็ก Gen Z เนี่ยก็แบบพอจะเข้าใจคำศัพท์ยุค 90 อยู่นะ เราเนี่ยเป็นเด็ก Gen Z ถามว่า Gen Z หรือ Gen Z Gen Z Gen Z กับ Gen Z ความหมายมันก็แบบมันก็เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกตัว Z ว่าตัว C แบบ C อะไรอย่างเงี้ย แต่เด็ก Gen แบบ AI พรานไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอะที่มัน Gen เด็กสำหรับอายุ10ปีลงไปอะ อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจคำศัพท์ยุค90สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นแค่บางคน เพราะว่าพี่ถามน้องพี่น้องพี่ก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกัน ถามว่าพี่เกิดปีอะไร พี่เกิดปี 2008 เกิดยุค 2000 แต่ก็พอจะแบบเข้าใจคำศัพท์ยุค 90 นะ เพราะว่าได้ยินพ่อกับแม่พูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบได้ยินในละครทีวีช่อง 3 ช่อง 7 อะไรอย่างเงี้ยด้วยไง ก็เลยแบบพอจะรู้ พอจะมีประสบการณ์อยู่นิดหน่อย เด็ก Gen Z คือแบบเข้าใจทุกคำมาบอกเลย จากการค้าพายฟักทองมาเลย เป็นอาหารที่เพิ่มหลอดอาหารเยอะมาก เพิ่มต้อง4ช่องเนี่ย โอ้โห ค้าแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะเริ่มขนของเข้าโกดังกันเลย เริ่มจากขนแร่ไปก่อน ตอนนี้เราคิดว่าเราต้องแบบขุดเหมืองเพิ่มแล้ว เพราะว่าแบบแร่เรายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย เท่าที่ดูอะ ถามว่าเท่านี้ถือว่าน้อยไหม มันก็ไม่น้อยนะ แต่คือแบบ อยากให้มันเยอะกว่านี้อะ เพื่อความสบาย ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้จะเป็นโซนเตาเผาอัตโนมัติ ที่สำหรับเผาของจำนวนมาก แบบวงจรง่ายๆก่อน เดี๋ยวเตาเผาแบบใช้รางรถไฟเราจะทำแยก เดี๋ยวเรามาจัดโลโก้กันดีกว่า โลโก้แรกเนี่ยเป็นชุดเกราะ เอาเป็นเสื้อแล้วกัน นี่ ลงทุนหน่อย เสื้อใช้เพชรต้อง8ก้อนเลย โอเค มา ใส่เสื้อลงไปเลย นี่ ต่อไปรูปอุปกรณ์เป็น PX โอเค ต่อไป เป็นเครื่องใช้เครื่องมืออ่ะ เอาเป็นรูปตัวคาร์บก็ได้ ตัวคาร์บน่าจะเป็นอะไรที่แบบครอบคลุมที่สุด โอเค ต่อไปไม้ใช่ไหม ไม้ก็จะเอาเป็นแบบรูปไม้ล็อกก็พอ ง่ายๆ โกดังเก็บของอาจจะแบบไม่ได้เสร็จใน EP นี้หรอก หมายถึงว่าแบบเรื่องย้ายของเข้าอ่ะ EP นี้ขอแบบ ฟังก์ชันทุกอย่างให้มันครบก่อน เช่นเตาเผาอะไรเงี้ย sapling ก็ใส่ลงไปในนี้เลยกล่องไม้ กล่องไม้จะมีอะไรบ้างก็จะมีพวกไม้ ไม้ plank แล้วก็จะเป็นแบบพวกพืชต่างๆ ไม่รวมอาหารนะ วาง item frame ให้เรียบร้อยทุกโซนเลย เพราะว่า เราจะใช้ item frame เป็นตัวแบบบ่งบอกว่าโซนนี้เป็นโซนอะไร แต่ถ้าเกิดใช้แผ่นป้ายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแบบดูยากนิดนึง เผื่อใครที่แบบตาถั่ว ก็เลยชอบเป็น item frame มากกว่า สวยงามมากกว่าด้วย ถ้าเกิดแบบเป็นโซนสำหรับเผาของเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นแบบลังเดียวเตาเดียวเซตแบบนี้ โอเค มีเตาเผาครบทุกชนิด เผาอาหาร เผาแร่ เผาธรรมดา มีหมด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขออนุญาตไปแบบไปเก็บของเข้าโกดังก่อน ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ